อ่ะ มามามากินข้าวนำกัน
แม่คะ บอกให้พูดภาษากลางไม่ให้พูดอีสานไงคะแม่
โอ้ย แม่เฮ็ดบ่ได้ดอก แม่เว้ามาตั้งแต่เกิด อยู่ๆสิมาให้แม่เปลี่ยน มันลำบากคนเฒ่า
ก็บางคนอ่ะเขาฟังไม่รู้เรื่องค่ะแม่ ไม่รู้แหละ วันนี้เพื่อนหนูจะมาทำงานกับหนูที่นี่ แม่ห้ามพูดอีสานด้วย เพื่อนหนูเขาจบเมืองนอก หนูอายเขา
โอ้ยสิอายเฮ็ดหยัง มันก็ภาษาคนคือกัน คนเฮียนเมืองนอกได้ ฟังฝรั่งได้ มันก็ฟังอีสานได้คือกันนั่นแหละ
แม่พูดไม่รู้เรื่อง หนูไม่คุยกับแม่แล้ว สงสัยเพื่อนหนูมาแล้วเดี๋ยวหนูไปรับเพื่อนก่อนนะแม่
อ่า
แม่เปิ้ลค่ะพี่นุที
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ มาละติมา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 กินข้าวนำกัน
แม่คะ
เออ
พูดกลางค่ะแม่
อย่าสุมาหาแม่ มามามากินข้าวนำกันมา นั่งนั่งนั่ง
เออคุณแม่เป็นคนอีสานเหรอครับ
แม่แล้ว
พอดี ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับถนัดแต่ภาษาฝรั่งมากกว่าหรือไม่ก็ภาษาภาคกลางแบบกรุงเทพกรุงเทพนะครับ
เห็นไหมแม่ หนูบอกแล้ว
อุ้ย ฟังฟังไป มันก็สิหูเรื่องเองนั่นแหละ แม่บ่ได้เว้ายากสักหน่อย ภาษาอีสานมันก็เป็นภาษาบ้านๆเฮานั่นแหละ
แต่ผมว่ายุคสมัยใหม่แล้วอ่ะเราก็ควรปรับเปลี่ยนให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับคุณแม่
เฮ้ย คนสมัยนี้มันเป็นอิหยังกันไปเบิด ภาษาอีสานมันเชยบ่อนได
อืมแม่พูดไม่รู้เรื่อง พี่นุเดี๋ยวเราไปนั่งทำงานห้องอื่นกันดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะ พี่ฟังภาษาอีสานนานๆแล้ว รู้สึกจะปวดหัว เงินที่เปิ้ลลงทุนน่ะ มันอาจจะดูเยอะนะเปิ้ลแต่พี่รับรองได้ว่าเปิ้ลน่ะจะได้คืนภายในสามเดือน แถมกำไรอีกต่างหาก
อืมก็น่าสนนะ แต่เปิ้ลขอคิดดูก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเปิ้ล มันจะไม่ทันเอาเลยสิเพราะว่าบริษัทแม่ที่อเมริกาเขาจะปิดรับ บ่ายโมงวันนี้ของไทยนะ
อีกครึ่งชั่วโมงเหรอ
ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะเปิ้ล ถ้าเปิ้ลไม่ทำอ่ะ งั้นพี่ทำคนเดียวนะ
เออเปิ้ลเอาด้วยก็ได้ค่ะ เท่าไหร่นะคะพี่นุห้าหมื่นใช่ไหม
ใช่ห้าหมื่นแต่เปิ้ลน่ะจะได้คืนถึงสามแสนเลยนะ
ได้ งั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะลงทุนกับพี่นุนะ แล้วเปิ้ลต้องทำยังไงบ้างอะ
โหยง่ายมากเปิ้ลก็แค่โอนเงินเข้าบัญชีพี่แล้วพี่อ่ะจะโอนเข้าบริษัทแม่เองเปิ้ลก็ได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมไง
โอเคเลย ห้าหมื่นเรียบร้อยแล้ว เปิ้ลเชื่อใจพี่นุได้ใช่ไหม
โหยเปิ้ลน่ะเชื่อใจพี่ได้เลยพี่อ่ะทำให้คนรวยมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว พอเปิ้ลรวยนะเปิ้ลน่ะจะได้มีชีวิตหรูๆแบบพี่ไง เห็นไหม สร้อย แหวนเงินทองพี่มีหมดเลย
อืม ดี เปิ้ลน่ะก็อยากรวยสักที เออ เดี๋ยวเปิ้ลขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา
จะไปลงทุนที่อื่นทำไม เอาของพวกนี้ไปขายอ่ะ ก็ได้แล้ว
สิไปไสล่ะ
จะไปเอาของที่รถน่ะ เอารีบไปสิ
เว้าดีๆแน่แต่งโต้ก็โกหรูคือจังเว้าหมาหมา
โอ้ยพูดอีสงอีสานอยู่ได้มันนอกรำคาญไป
อีหยังของมันวะ คือมันสิฝ่าไปไสน่ะ
พี่นุล่ะ แม่ พี่นุหายไปไหนอะคะ
พูนไปพูนแล้ว แม่เห็นมันขนของเต็มไม้เต็มมือ บอกสิไปเอาของในรถ แล้วแม่เห็นมันหยิบกุญแจไปนำ
แล้ว iPad เปิ้ลหายไปไหนอะคะแม่
ก็มันเอาไปนำ
เฮ้ย นั่นมัน iPad เปิ้ลนะ
อ้าวลูกบ่ได้ให้มันบ่
ให้ที่ไหนแล้วแม่
เอาก็ฝ้าวไปเอาตัวมันไปแล้วมันไปแล้ว
นี่จะทำอะไรอ่ะ
เปิ้ล
เอากุญแจรถ iPad แล้วก็โทรศัพท์มือถือของฉันคืนมา แล้วก็เงินที่ฉันโอนเข้าบัญชีแกด้วย
แหมเปิ้ลก็ตื่นตัวไม่ได้ พี่ก็แค่ถือของมาให้ ยังไงเราก็ออกไปหาอะไรกิน เพื่อเป็นการฉลองการลงทุนธุรกิจของเราไง
อย่าไปเสือมัน มันขี้ตัว แม่เห็นมันเฮ็ดลับๆล่อๆอยู่ ทางที่ดี มึงเอาของลูกกูขึ้นมา
โอ้ย พูดอีสานอยู่ได้ เป็นคนไทยก็ต้องพูดภาษาไทยสิ หลีกไป
โอ๊ยแม่ ทำกับแม่ฉันอย่างนี้ได้ยังไง
แม่แกบ้านนอก แกก็ไม่ต่างกันหรอก ทั้งบ้านนอกทั้งโง่ หลีกไป
มึงเห็นลูกกูบ่
โอ้ย
บักฮะ
โอ้ย
มึงเห็นลูกกูบ่มึงมาเห็นลูกกูบ่มึงมาตีลูกกูบ่มึงเห็นลูกกูบ่นี่บักฮะบักฮะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยฉันชนะโอ้ย โอ้ยฉันจะฟ้องตำรวจ
กูสิเอามึงให้ตายกูสิเอามึงให้ตาย
ทำร้ายร่างกายฉันเหรอโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ฮะนี่
โอ้ย
โอ๊ยแม่พอแล้ว จะแจ้งตำรวจเหรอ เอาเลย ฉันจะได้แจ้งข้อหาที่แกลักทรัพย์เหมือนกัน คนเราอะดูกันแต่เปลือกไม่ได้จริงๆ เห็นเรียนสูงจบเมืองนอก พูดภาษาอังกฤษเป็นไฟ แต่ที่แท้ก็เป็นพวกมิจฉาชีพ
อย่ามาใส่ร้ายฉันลอยๆนะ ไหนหลักฐานมีไหมเอามาสิ
หลักฐานเหรอ เจ้าไหนล่ะ
พูนพูนกล่องวงจรปิด ถึงสิเป็นคนอีสานก็บ่ได้โง่เด้ออย่าไปบอกให้เสียเวลาเลยลูก คนแบบนี้จับส่งตำรวจ ให้มันติดคุกหัวโตไปเลย
หนูต้องขอโทษแม่ด้วยนะคะ ที่หนูโกรธแม่ทุกครั้งเวลาที่แม่พูดภาษาอีสานนะคะ
บ่เป็นหยังดอกลูก บัดนี้ลูกก็ฮู้แล้ว ภาษาน่ะมันเป็นแค่การสื่อสาร แค่นเฮาสิเป็นคนดีมันต้องวัดที่จิตใจ
หนูสำนึกแล้วค่ะแม่ ต่อไปอ่ะ หนูจะไม่อายเวลาที่พูดภาษาอีสานแล้วค่ะ
ดีแล้วลูก
อีแม่ข่อยหิวข้าวแล้วเฮาเข้าไปกินข้าวในบ้านน้ำกัน
ดีลูกไป